แคมปิ้งเนาะ มื้อนี้นี่ เจอศึกหนักค่ะ ลูกค้าเข้าห้องน้ำ ไปทำธุระหนัก แล้วก็เอาทิชชู่นี่เช็ดก้นเนาะค่ะ เช็ดแบบ จักไปเช็ดจั่งใด เช็ดคักเช็ดแน่ เช็ดแล้วกดน้ำบ่ลงบาดนี้ พอเหมียวไปถึงเนาะ เพิ่นก็ออกมาพอดี เพิ่นบอกแม่ว่า อุ้ย ส้วมอะ น้ำกดบ่ลง ฉันก็เลยว่า อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข้อยไปเบิ่ง ฉันก็เปิดเข้าไปเนาะ ห่ามึงเอ้ย น้ำล้นโถส้วม ของเสียเพิ่นก็ล้นออกมานำบัดนี้ โอ้ย คักอีหลี พนักงานทำความสะอาด แต่ละปีจักพ้ออิหยัง บัดนี้กลิ่น โอ้ย เหม็นว่าหมาตาย ก็เลยคิดว่าพ่อใหญ่นี่ลาวกินข้าวกับอันหมาตายบ่ คือจั่งใดจั่งใด โอ้ย เหม็นคัก เอ้ย เว้าแล้วก็ขนลุก <laughs> มีบ่จ้า ผู้ใดมีประสบการณ์แบบนี้แหน่ เว้าสู่กันฟังนะคะเด้อ เขียนคอมเมนต์มาเลยค่ะ